멈춘 시간 속 잠든 너를 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 길고 긴 여행을 끝내 이젠 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home.
เกาะห้องค่ะเกาะห้องห้องใครห้องมันค่ะ นี่โบะอย่างเดียวนี่โบะอย่างเดียว
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ก่อนก่อนลงไม่ได้ทาใหม่
ทุกคน วันนี้ เรามาเกาะห้อง เรามาไต่บันไดกันทุกคนตอนนี้ขั้นที่เจ็ดสิบแล้วทุกคน
ปากเริ่มขาวแล้วนะคะ
โอ้แต่ว่าสวยมากเลยทุกคน
เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อ ให้ถึงฝั่งฝัน
เอาละสิละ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 เอาละสิงานนี้ต้องไปส่ง เอาละเว้ยละเอาละเว้ยละเอาละเว้ยละ
ใกล้แล้วค่ะทุกคนอีกนิดเดียวก็จะถึงจุดสุดยอดแล้วค่ะ อดทนอีกนิดเดียวนะคะ เอาดูสีหน้าหน่อยสิสู้ๆสู้ๆสู้ๆ
อ๋อไม่ใช่เหรอพี่คิดที่ส่งเราอ่ะเดี๋ยวพี่หันหน้าละ
อะไร เพื่อนรันทิพย์ สู้ๆค่ะถึงแล้วค่ะ
ทุกคนวิวสวยมาก
สวยมากมาจาก
ดูเรือเรือส่วนตัวของพวกเราสิคะมารับแล้วค่ะฝั่งนั้น
โอ้ว้าวเดี๋ยวกระโดดไปจากนี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นเรือ private ของพวกเราไงนั่นนะคะเรือยอช
โอ้เดี๋ยวยศจะมารับ
ว้าว
ใช
เราใช่ไหม่
멈춘 시간 속 잠든 너를 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 길고 긴 여행을 끝내 이젠 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home.
ทุกคนหลังจากที่เราได้ขึ้นไปสามร้อยหกสิบองศานะคะ ตอนขาขึ้นเหมือนอีเป็นอีตายนะคะแต่พอขาลงดูสิคะดูคนนั้นค่ะดูค่ะทุกคนและแล้วเราก็ทำสำเร็จนะคะ กลับมา
สี่สิบบวก
ปลอดภัย ฝากไว้ให้คิดสี่สิบบวกไม่ใช่ปัญหา